เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ แต่ของรถไม่อยู่ครับ อยู่ไหมฮะ
อยู่ไหนมันรู้ ดาว
นี่ครับ เละครับเละครับบอกเลยครับบันเทิงครับ
เฮ้ย
เฮ้ยออกไหม
เฮ้ยมันแน่นจังวะ
เฮ้ยฟิตจังเลย ฟิตเปี้ย
เฮ้ย
ฟิตเปี้ย
แผ่นม่วง
ฟิตเปี้ยฟิตเปี้ย
ยางแหวนน่ะนี่ตัวนึง เดี๋ยว
ฟิตเปี้ยฟิตเปี้ย นี่อันนี้เป็นการ ลักซ่อมครับ ของรถด้วย
ถอด
แน่นเท่ แน่นแท้แล้ว
ไปลือโคนมาครับแน่นนะ
นี่ก็ต้องเจอคดมือสกัด
กระแทกกระแทกฮะ ฟิตเปรี้ย ฟิตเปรี้ยครับฟิตเปรี้ย สกัดแล้ว ว้าย ประเก็นไปแล้วครับ ว้ายนั่นปี มันขยับไหมน่ะ
ไม่ขยับมันมีปิ้นอยู่ข้างใน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วขยับแล้วขยับแล้ว ขยับแล้วขยับ
โอ้เหลืออีก2ตัวเฮ้ย พระเอกกู ตีไงวะเนี่ย ที่พ่อโมเหล็กตู้หน่อยไปไอ้ที่เองเจียไว้ตี
มา ขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้ว
พี่เจ้าครับ
ผมจะเอาออกไหมครับ เดี๋ยว เมื่อกี้ขยับไปนะ
ฮะ
ขยับไปนะ
มันติดไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้เนี่ย
ยัน
มันเป็นในเหมือนรถหกล้อใช่ไหมดุมล้อหลังมันบังคับให้ center มันตรง มา ตั้งใจหวดแล้วดูเริ่มกระเด็นถึงไหน
จะตั้งใจหวด
มาอีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง
เหลืออีกดอกนึง มาละ มาละ เฮ้ เรียบร้อย เละเทะฮะ เรียบร้อย
ไม่ชอบไงเนี่ย
เละเทะอะไรจะออก
อันนี้ชอบไง
ขาดขาด เละเทะฮะ